สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาคุณแม่นะคะไปร่ามป่านะคะแม่ๆค่ะ จะพาคุณแม่นะคะ ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะเนาะ ดูนะคะนี่ เมื่อคืนนะคะฝนตกนะคะ เราเอาเขานะคะ ไปผูกที่บ้านนะคะเนาะ แล้วฝนสาดนะคะ ดูนะคะนู่นช้างบ้านอื่นเขาเดินผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ไม่มีขี้ดินนะดูช้างบ้านเรา เป็นช้างเผือกหมดแล้วนะตอนนี้ เป็นช้างเผือกแล้วนะตอนนี้จะพาไปผูกป่านะคะเนาะวันนี้ก็แดดนะคะอ่อนๆนะคะ วันนี้ช่างก็มาเก็บ งานด้วยนะคะเนาะก็จะเอาคุณแม่นะคะไปไว้ที่ป่านะคะเนาะ ไปหากิน สมุนไพรนะคะเนาะไปหาผ่อนคลายนะคะ หลังจาก ฝนตกเมื่อคืนนะคะแล้วก็จะพาไป ผ่อนคลายนะคะ
ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดี แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ
ลูกจะไปแล้วจะไปแล้วหนูจะไปแล้วหนูอยากไปแล้วจะไปแล้วนะหนู <laughs> จะไปโคกหรือจะไปเข้าบ้านเนาะดู <laughs> ดูสีนะดูสี มีแต่ขี้ดินนะ
ช้างเผือก
ช้างเผือก
เอ๊ะ
นะคะ
มา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับ
สงวนตัวมากเลยนะครับนี่ ไม่อยากให้จับ น้ำก็บ่อาบ
<laughs> น้ำก็บ่อาบ <laughs> หนูอาบอยู่หนูอาบสปาโคลนเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนมีลมแรงเนาะฝนสาดเข้าเล็กน้อยนะเนาะ
แต่ตกแต่ไม่นานนะครับ
สัก20 นาทีได้อยู่
ตกแรงมากนะครับแต่
แต่ตกแบบเทเอาเทเอาเลยนะเนาะ
ไม่นาน
แม่กำไรก็ล้วงนะคะตรงไหนที่แบบว่ามันเป็นหลุม <laughs> แม่กำไรก็จัดการนะคะเนาะ ใส่สร้อยคอแม่กำไรนะคะเนี่ย
คือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าฝนสาดก็เปียกแค่นิดเดียวนะครับก็ไม่เปียกมากก็นอนได้ทั้งคืนเลยนะครับ
ค่ะ แต่ตื่นเช้ามานี่คือเต็มตัว <laughs> ขี้ดินนะคะเนาะขี้ดิน
มาไม่มา
สปาโคลนนะคะนี่แปลว่าอะไรนะสปาโคลนไว้ยุงจะได้ไม่กัด <laughs>
นี่นะครับข้อดีของโซ่นะครับใช้เชือกครับมันเบา ต่ออย่างนี้นะครับ
เอ้ยจะขี่ซาเล้งหรอบอก จะขี่ซาเล้งบอก
เห็นไหมไม่ไหมนะ เอ๊ะ
เร็วๆหน่อยจะไปแล้วนะน้องแม่กำไร
มาชิมา มาชิมา ถ้าเป็นโซ่แล้วก็โยนหางเชือกขึ้นก่อนนะครับ โยนหางโซ่ขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยไปดึงเอาข้างบนลงครับ
เอ สงสัยสร้อยคอจะหนักหรือเปล่าไม่กำไรยกคอลง <laughs> อ่ะวัดนะคะวัดให้มันเสมอกันนะคะ จะพาไปงีบนะคะแถวป่านะคะเนาะ หัวนมแม่กำไรใหญ่มาก มองไม่เห็นอะ มืด
อ๋อ
นะคะนน หัวนมเบลอเลย นี่ <laughs> มีแต่ขี้ดินนะคะนี่ เป็นช้างเผือกหมดแล้ว
ไปกินน้ำก่อนไป
ไปค่ะเดี๋ยว เอารถก่อนนะคะเนาะ ไปกินน้ำนะคะแล้วก็จะไปปลูกที่ป่านะคะ
วันนี้น้องสตางค์ไม่ได้ขี่นะครับขี่แต่พ่อน้องสตางค์นะครับ
ควานจิ๋วไปโรงเรียนแล้วนะคะวันนี้ส่งเด็กๆไปโรงเรียนเราก็ จะพาคุณแม่นะคะไปล่ามป่านะคะ
ก็ ไม่ได้จัดเองเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ แล้วนะคะ ถึงทางแยกแล้วนะคะจะถึงทางแยกแล้ว ทางแยกนะคะ ฝั่งทางนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะเขาไถนากันหมดแล้วนะ ก็ไปทางนี้นะคะนี่ ไปทางนี้แทนนะคะ กำไรเดินเร็วมากเลยนะคะนี่ ดูนะคะ เดินเร็วมากๆเลย ดูนะคะหนู น้องหมาสองตัวเนี่ยหาอะไรเนาะ เจอหนูหรือเปล่าเนาะอีกตัวหนึ่งนะ ดูนะหนูคุยใหญ่เลยนะคะ น้องหมาสีแดงๆเนี่ยเนาะ ล้วงๆแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ ไม่เจอแย้ก็เจอหนูแน่ๆเลยดูนะคะหนู อ๋อสงสัยจะมีหนูนะคะหนู ขุดแล้วก็ดมขุดแล้วก็ดมนะคะ หนีเฉยมีคนมานะคะหนู มีคนมาทางนู้นนะคะหนู <laughs> ไปกันต่อค่ะแม่กำไรไปแล้ว โอ้บันทายนะบันทายเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงนะคะบันทาย บันทายหนักมากเลยนะคะ โอ้ หลุดปง ฮะ เออฮะ มาแชะหนึ่งเนาะ เป็นพี่น้องชาวช้างนะคะท่านมา ล่ามช้างที่ป่าเหมือนกันนะคะเนาะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ ก็เอาคุณแม่มาเอาช้างนะคะมาผูกป่าผ่อนคลายนะคะเนาะ ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะจะพาคุณแม่เข้าไปแล้วนะลองควานศิลป์ก็ลงแล้วนะคะเนาะ ไปเลยไปเลยนะคะนี่ พาช้างเผือกนะคะมาร่ามป่าโอ้ดูฝุ่นสิคะครุ้งเลย ไม่สงสารคนเดินข้างหลังเลย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ต้นข่อยเล็กๆเยอะมากเลย เอาตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงที่เราล่ามบ่ โอ้ใกล้ๆกันเองนี่
ใกล้ๆกันวะ
แกล้งหน่อยนะแกล้งหน่อยนะ ตึกอ่ะไม่ดิ้น <laughs> นึกว่าจะตกใจ ไปหน่อยอ้วน มายืนขวางทาง ไม่ให้คนเดินเลย อย่าให้แต่ช้างยืนเหรอ แม่กำไรบอกว่า ให้กินดีๆหน่อยก็ไม่ได้ เอาแล้วนะคะนี่เอาแล้วนะคะช้างเผือก
คุณแม่กำไรสายธรรมชาติ
ช้างเผือกนะคะนี่
เอาตรงนี้ละตรงนี้ก่อน เอา
เนาะต้นข่อยน้อยนะคะนี่ เสร็จนะคะเสร็จแม่กำไรไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปกติเราก็ล่ามอยู่ตรงนู้นค่ะต้นใหญ่ตรงนู้นนะคะนู้น ต้นนู้นนะคะวันนี้เรามาล่ามตรงนี้ ก็ว่าอยู่เอ๊ะเหมือนรอยช้างเราหรือเปล่า ไปแล้วนั่นเดินตามพ่อควาน พ่อควานมาทางนี้แล้ว ตุ๊บโอ้ยทิ้งสิ่งของแล้ว ทำไมไม่ทำปุ๋ยอยู่บ้าน
นี่แถวนี้ตอนนี้เยอะนะครับ
ต้นข่อยน้อยเยอะเนาะ
ต้นข่อยเยอะครับ
ข่อยน้อยเยอะมากเลยต้นสมุนไพร
เราไม่ได้ละ
ล่ามต้นนู้นก็ได้ต้นนึง
เราไม่ได้ปลูกไกลนะครับ เราจะปลูกต้นนี้ครับนี่
ไปแล้วนะคะหนู หันแต่ตูดมาให้เรา
เพราะว่าเราจะปลู กต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้มันแข็งแรงครับต้นนี้
ไหนนี่เหรอ มันถึงทางไหม
แข็งแรงครับเราจะปลูกถึงแค่ ฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้นะครับ เราไม่ได้ให้ไปไกลมากนะครับเพราะต้องดูด้วยนะครับเพราะว่ามันมีช้างมาก่อนนะครับต้องผูกไกลเนาะ
มาหลังเขา <laughs> ค่ะผูกเลย
มาหลังเขาครับ เฮ้ยมาทำมา ทำมา ไป
นะคะแม่กำไรอยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วนู่นไปแล้ว
โอ้ย ถอยมาถอยมา
เอาหาย แม่กำไร มองเห็นแค่ตูดนะคะเนาะ เพราะว่าเขาเข้าไปในป่าแล้วนะคะไปหากินแล้วนะคะ แม่กำไรมาเด้อมาเด้อไปบ้านแล้วเด้อ ไปด้วยไหมเนี่ย มาเร็วมาเร็ว นี่นะคะคุณแม่กำไร โอ้เนี่ยนะมากินเครืออยู่ตรงนี้นะคะนี่ เนี่ยเหมือนจะอร่อยมากๆเลยนะคะนี่ จอดกินเครือ โอ้ ดูมือนะคะ
ผมต้องได้หมดนี้
ดูมือนะคะนน
ไปทางไหน เฮ้ย ทางนี้นะ
อืม
ไหนไหนทาง ข้างในคุณนะใกล้ๆคุณนะ
อืมอืม
คุณแล้วครับคุณ ยามมึงไปจะเข้า
อืม ดมกลิ่น ดมกลิ่นหาเครือนะคะนู้นเครืออยู่ข้างบนนู้นนะคะนู้น ค่ะ โอ้ ดึงโอ้ได้แล้วสมุนไพรนะคะไปแล้วไปแล้วมุดนะคะนู้น ดูหูนะคะหนู อารมณ์ดีมากๆนะคะคุณแม่สายธรรมชาตินะคะชอบอยู่กับ ธรรมชาติเนาะชอบมาเดินกิน เครือไม้เครืออะไรนะคะเนาะ คุณแม่กำไรวันนี้เป็นช้างเผือกนะคะนี่ช้างเผือกนะคะนี่ เดี๋ยวนะคะควานศิลป์นะคะ บอกว่าเดี๋ยวขอเดินสำรวจข้างๆก่อนนะคะ ว่ามีช้างเยอะไหมแถวๆนี้นะคะ จะได้ผูก จะได้ย้ายที่ไหมหรือว่าจะได้ผูกสั้นๆนะคะเนาะ
ว่าปลูกหลายมือแล้ว
สำรวจไปสำรวจมาดูต้นไม้โยกนะคะหนู ต้นไม้โยกช้างใครเนาะ ดูนะคะ ต้นไม้โยกนะคะ ตูดช้าง โอ้โอ้ ช้างเผือกนะคะนี่
ต่างไปละ
ช้างใครเนาะช้างเผือกนะคะนี่ ดูตัวนะคะหนู เข้าได้ไหมนี่ช้างตัวนี้นี่
ไม่เงี้ยดังฮะ
เฮ้ยช้างเรานี่หว่า ช้างเรานี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ให้ไปหน่อยเร็ว ไปทางไหนไปทางนี้ดีกว่า ช้างเรานี่หว่า โอ้ยยางพานซื่อๆไหม มีการนั้นใส่ด้วยอย่าเพิ่งโมโห <laughs> ช้างเผือกช้างเรานี่หว่า <laughs> มีการเป่าลมใส่ด้วยไม่ต้องขู่เลย เดินนะคะหนู
ของกินเยอะนะครับ
ของกินเยอะอันนี้ โอ้ดูดึงนะคะหนู ดังครูกครูกเลย โอ้ตรงนี้ของกินเยอะนะต้นข่อยเล็กๆเยอะมากเลย
ครับ
<laughs> เหมือนช้างเผือกมากเลยนะคะหนูดูสีผิวนะอารมณ์หน่อยสิจะดูสีผิว <laughs> ดู สีผิวนะนี่ ไปแล้วนะ อยู่นี่เด้อ ดูมือ อ้าวบอกว่าจะไปแล้วนะทำไมหันหน้ามาทางนี้ล่ะ โอ้นู่นนะคะนู่น ใต้ต้นไม้ต้นนั้นหักนะคะนั่นดูผ่อนคลายนะคะหนู โย โยกใหญ่เลย ว้าว สนุกอ้าวสนุกแล้วตอนนี้งานเข้าแล้วนะคะสนุกใหญ่เลย <laughs> <laughs> สนุกใหญ่เลย โอ้ย อ่ะเนอะ มาแล้วมาแล้ว
มาพี่มาพี่ปองเกาพี่ปองเกาพี่เฮ้ย มันมาถึงปองนี่นั่น
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยอย่าจับอย่าจับปล่อยเขาเขาจะกินอย่าจับเขาสิ งอนงอน
ปองเกาปองเกามา
งอนโมโหแล้วโอ้ยโมโหแล้วนู่นนู่น <laughs> อย่ายุ่งกับเขาสิ
เฮ้ยผิดช่องนี่นั่น
อย่ายุ่งกับเขาสิเขาจะกิน โอ้พ่อควานนะคะนี่ เขาจะกินอย่ายุ่งกับเขาเด้อ <laughs> ใช่ไหมแม่กำไร เออเนาะก็หาจับเขานี่อียะ อียะแม่กำไรนะคะนี่ เยอะดึงต้นข่อยเอาเหยียบแล้วนะคะเหยียบต้นข่อยแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน น้ำ เอาอ่ะพี่น้องซอยข่อยแน่น้ำเขียว <laughs> แม่กำไรว่าเดี๋ยวหนูช่วยอย่านะแม่กำไรเธอดึงแรง <laughs> แม่กำไรจะมาช่วยดึงหนามนะคะ <laughs> โอ้ย
ขา
<laughs> แม่กำไรจะมาช่วยดึงหนามนะคะเมื่อกี้ ค่ะเราก็ ขอจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะเอาว่ากันมาปิดคลิปให้หน่อยแล้ว
อ่อน ครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชม แล้วก็ชมคุณแม่สายธรรมชาติกินต่อไปนะครับ
นู่น ไปแล้วนะคะนู่นเมื่อกี้นะจะมาช่วยดึงหนามนะคะนู่นไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ